สวัสดีครับ วันนี้วันที่สองธันวามาถวายพระพร
เวชและป่าต้นน้ำยมแล้ว
องค์สมเด็จ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เจ้าอยู่หัว ที่สนามหลวง
ยังทรงมีพระราชดำริให้ก่อตั้งธนาคารข้าวให้คุณภาพผลงานการทำการเกษตรแบบใหม่
และเรามาชมงานของสนามหลวงกันนะครับ
ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ผืนน้ำรวมทั้งส่งเสริมการอาชีพด้านหัตถกรรม ทำให้ชีวิตชาวบ้านบัณฑิตและชาวบ้านกำลัง พลิกฟื้นไปพร้อมกับพื้นที่ป่าต้นน้ำยมกว่า สี่หมื่นหกพัน ไร่ และทำให้สายน้ำยมยังไหลไปหล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยได้อย่างไม่ขาดสาย กว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมา
บริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ได้อุทิศพระวรกายทรงงานหนักอยู่แต่เพียงพระองค์เดียว
ในลักษณะที่เป็น ตามแนวทางการมีส่วนร่วม
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังได้ทรงประทับเคียงคู่ในหลวงและทรงทุ่มเทพระราชหฤทัยของพระองค์เพื่อความอาทิตย์
จึงจะสร้างองค์กร
การอนุรักษ์
ที่
และเป็นผู้ผลิตในการ ต่อสู้กับภัยชั่วลูกชั่วหลาน
ที่ได้
ขอพระองค์ท่าน ทรงอายุ ยืนยาวต่อไปเพื่อเป็นความสุขของคนเรา มาแต่ทุกคนแต่ผมอยู่บนหลังของเขาก็
ปฏิบัติ
ขอให้ พระองค์ท่าน ทรง พยายามเป็นคน ที่ดีที่สุดตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ทำเป็นประโยชน์
ก็ดีใจที่ว่า คิดว่าต่อไปเนี่ยอยากจะให้พระองค์ท่านนี่มีอายุยืนจะเป็นที่พึ่งของชาวไทยทุกคนให้ยั่งยืนต่อไป
นี่คือโครงการในพระราชดำริ ชุมชน
นายมะโบกมีรองทัพภาคที่สามเป็นผู้รับผิดชอบ ปัจจุบันมีที่ตั้งอยู่ที่บ้านมะโอโกจังหวัดตากบ้านปางทอง บ้านแม่โกเอ บ้านดอยผักกูดบ้านโจ้จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีวัตถุประสงค์ดัง หนึ่ง เพื่อจัดตั้งหมู่บ้านวอตามแนวชายแดนไทยพม่าเจ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้มีสถานภาพเป็นหมู่บ้านที่ถูกต้องตามกฎหมาย และกำหนดแนวเขตแดนที่ชัดเจน เพื่อลดปัญหาการกระทบกระทั่งและความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต